สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงรายปักษ์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แม่หมอมีไพ่ออราเคิลศรัทธาปาฏิหาริย์มาค่ะ วันนี้ให้ให้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในไพ่นะคะ จะมีปาฏิหาริย์เรื่องใดจะบอกกับคุณเรื่องใดนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในไพ่นะคะ จะมีปาฏิหาริย์เรื่องใดให้คุณนะคะ ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกกับคุณเรื่องใดค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางไปนะคะ นี้แม่หมอจะมาถามไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นี่ค่ะ จะบอกกับคนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้เริ่มวันอาทิตย์กันค่ะ คนวันอาทิตย์ จะเป็นอย่างไรค่ะ มีปาฏิหาริย์เรื่องใดให้กับคนวันอาทิตย์ค่ะ ในวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะไพ่ปาฏิหาริย์เรื่องใดค่ะ ศรัทธาปาฏิหาริย์มีปาฏิหาริย์เรื่องใด จับทางนี้ เลือกใบหนึ่งค่ะ แม่หมอจะเลือกไพ่มาใบหนึ่ง พระอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่พระอาทิตย์หมายเลข สี่สิบเก้า ค่ะ เรามาเปิดดูความหมายกันค่ะ หมายเลข สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า พระอาทิตย์ หมายถึง พระสุริยะ เทวานพเคราะห์ผู้มีอำนาจมากประจำดวงอาทิตย์นะคะ เทพแห่งแสงสว่าง ความยิ่งใหญ่ที่หนึ่ง ผู้นำแม่ทัพนักรบ ผู้มีความโดดเด่นเป็นที่หนึ่ง ทำการใหญ่ภาวะผู้นำ ตำแหน่งสูง ผู้บริหารสูง หัวหน้าธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะ แต่เป็นเป็นไพ่ธาตุไฟเผด็จการธาตุไฟในร่างกายเด็ดความเด็ดขาดเอาแต่ใจ ความเด่นชัด พึ่งพาได้ใจร้อนดุดันเอาเรื่องนะคะไพ่ของความ พระอาทิตย์ เทพพระอาทิตย์สุริยาแห่งแสงสว่างความยิ่งใหญ่นะคะนำพาความยิ่งใหญ่ความสำเร็จ มาสู่คุณนะคะ ไพ่พระอาทิตย์ แล้วมาถามไพ่พรหมญาณดูค่ะให้ไพ่ผมให้ว่าเทพพระอาทิตย์นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เทพพระอาทิตย์ ผู้ยิ่งใหญ่แสงสว่างความสำเร็จความยิ่งใหญ่ อยากบอกอะไรคนเกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ ใบแรกค่ะ ท้าววิรูปักษ์ค่ะ เทพพระอาทิตย์จะบอกว่า เรื่องเหมือนคุณคิดไพ่ไพ่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์คิดเรื่องเงิน ใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว อุปสรรคเรื่องเงินใช้เวลานั่งคิดพิจารณาตรึกตรองใคร่ครวญคุณมีพลังอำนาจในตัวเองมีญาณสัมผัสมีจิตใจที่เข้มแข็ง เทพพระอาทิตย์บอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้าคิดคิดเรื่องเงินมีอุปสรรคปัญหาเรื่องเงินหรือคิดเรื่องทั่วๆไปหาทางออกค้นหา แล้วใบต่อมาค่ะ พระนารายณ์บรรทมศิลป์ค่ะ อยาก เทพพระอาทิตย์จะบอกอะไรคุณค่ะ ปกป้องคุ้มครองคุณค่ะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเทพพระอาทิตย์ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณพักผ่อนพักเหนื่อยให้ลุกขึ้นมาสู้ ด้วย ต่อสู้ ด้วยใช้สติปัญญาความสามารถนะคะก้าวก้าวไปข้างหน้า ด้วยความเข้มแข็งอดทนกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง ก้าวไปข้างหน้าใบต่อมาค่ะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะความมั่นคงความสำเร็จให้ลุกขึ้นมาสู้ต่อสู้เนี่ยค่ะคุณก็จะพบกับความสำเร็จ ความมั่นคงก้าวหน้า มั่งคั่งเนี่ยค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ ดูในรูปแล้วความมั่นคงความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินเงินทอง ใบต่อมาค่ะ เทพพระอาทิตย์จะบอกอะไรค่ะ พระพายค่ะ มีความวุ่นวาย ปรับตัวนะคะให้คุณปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆอดทนแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า ไปได้ ใบสรุปค่ะ พระแม่ปราวตีค่ะ ความปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ ช่วยเหลือให้คุณพบความสำเร็จความสุข ความสุขอุดมสมบูรณ์สุขสบาย พบกับความสุขนะคะ ความสำเร็จ การเงินที่คุณคิดหรือทุกเรื่อง เรื่องอะไรก็ได้ค่ะ ที่คนเกิดวันอาทิตย์คิด โดยเฉพาะเรื่องการเงิน ใบแรกมาเกี่ยวกับการเงิน แล้วไพ่พระอาทิตย์นะคะ สัตว์เกิดจากไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะ จะให้ปาฏิหาริย์คุณ ไพ่พระอาทิตย์บอกให้คุณลุกขึ้นมาสู้ต่อสู้อุปสรรคที่คุณคิดอยู่นะคะ คุณจะพบกับความสำเร็จ คุณต้องปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ แล้วมีผู้คนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะคะ พบแสงสว่างการช่วยเหลือ แล้วจะบอกอะไรค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกค่ะเอาไพ่จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกค่ะ พระรัศมีค่ะ ตัวคุณ ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ เงินทอง สำเร็จเข้ามาแล้วค่ะ คุณจะพบความโชคดี ความสำเร็จ เงินทอง ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ คุณมีความรู้ความสามารถ จิตใจเมตตา ผู้ให้ผู้ช่วยเหลือ มีผู้คนช่วยเหลือคุณด้วยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความสุข ทำอะไรก็จะสำเร็จนะคะ ใบต่อมา พระนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะ หมายถึง เหมือน ด้วยตัวคุณเองนะคะ ทำดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นช่วยเหลือให้คุณประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะคนดีมีศีลธรรมนะคะ ไพ่ใบนี้พระนารายณ์ทรงสุบรรณเข้ามาช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลแล้วก็ให้การช่วยเหลือความสำเร็จมากน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ ที่ทำดีมากน้อยแค่ไหน ใบต่อมาค่ะ พระขันธกุมารค่ะ ความสำเร็จนะคะ ด้วยความมานะพยายาม อืม ผ่านบุญจับนางมโนลาค่ะ ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดติดบ่วงอุปสรรคปัญหาต่างๆ คุณก็จะพ้น พ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆ ได้ด้วยการปรับตัวนะคะ ปรับตัวการเข้ากับสถานการณ์ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ และพบกับออกจากอุปสรรคปัญหาได้ ใบสรุปค่ะ ไก่ทองปราบชาละวันค่ะ การแข่งขัน แย่งชิงต่อสู้ยังมีการต่อสู้แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์เนี่ยค่ะให้การช่วยเหลือคุ้มครองคุณให้คุณประสบผลสำเร็จเป็นที่หนึ่ง ผู้ยิ่งใหญ่ ไพ่บอกว่า ไพ่พระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์เนี่ยบอกว่า คุณนะคะเป็นนะคะเป็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยพิพากษา ดูแลตามกฎแห่งกรรมของคุณนะคะของคุณว่า ใครทำดีร้ายชั่วดีแค่ไหนก็จะโดนบันดาลให้ผล กับคุณได้อย่างถูกต้องเป็นธรรมตามกฎแห่งกรรมของโลกนะคะสิ่งที่คุณทำคุณต้องได้รับผลนะคะว่าดีร้ายทำดีแล้วคุณจะได้รับผลสิ่งที่ดีแล้วคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่พระอาทิตย์นะคะก็บอกว่าคุณมีความพร้อม เอ่อทั้งด้านความงามยศศักดิ์อำนาจวาสนาบารมีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีบารมีที่สูงส่งเปี่ยมไปด้วยความทรัพย์สินเงินทองนะคะ ทรัพย์สินเงินทองและผู้คนใกล้ชิดรักใคร่ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีค่ะ ชีวิตสุขสบายร่ำรวยและมีเกียรติยศชื่อเสียงถือว่าเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยบุญและบารมีค่ะไม่ว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะคุณก็จะพบความสำเร็จครั้งงามความงามกายและใจ แล้วไพ่บอกว่าความสำเร็จเนี่ยค่ะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากความบังเอิญแต่แลกมาด้วยกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งของคุณนะคะ จึงจะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างสวยงามเพราะคุณมีความเชื่อมั่นมีจุดมุ่งหมายและมีแรงใจที่เข้มแข็งอดทนในการที่จะเดินไปถึงเป้าหมายที่วางไว้อย่างแน่วแน่และมั่นคงนะคะการประสบผลสำเร็จความผาสุกความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่ยากเย็นนักนะคะไม่ได้มาจากความบังเอิญนะคะเพราะใบสรุปนะคะเป็นไพ่ของการต่อสู้แข่งขัน ต้องต้องต่อสู้นะคะด้วยความถูกต้องเป็นธรรมนะคะแล้วคุณก็ปรับตัวเข้าสถานการณ์ต่างๆ แล้วคุณก็ทำเพื่อ ทำเพื่อครอบครัวคนอื่นคนรักคนใกล้ชิดนะคะ มีเป้าหมายมุ่งมั่น ทำเพื่อคนรักคนใกล้ชิดคนอื่นที่คุณดูแลด้วยค่ะเดี๋ยวความปรับตัวแต่ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญนะคะต้องต่อสู้แข่งขันนะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาปาฏิหาริย์เนี่ยค่ะ จะนำความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ให้ให้ผลตอบแทนด้วยความเป็นธรรมนะคะ การกระทำดีร้ายชั่วดีแค่ไหนของแต่ละคนนะคะ ที่จะได้รับสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และงดงามมากค่ะ ต้องแข่งขันต่อสู้อดทนด้วยค่ะ แต่ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยช่วยเหลือนะคะ ให้สำเร็จค่ะ ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์พบแต่สิ่งดีๆ มีความสุข สุขสมหวัง ประสบผลสำเร็จค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ ค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ